เฮ้ <laughs> ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่อันอ
เย้
ี วันนี้นะฮะ อย่างที่เราได้พูดไปในอ่าหมวดชุมชนของ Channel อันใช่ไหม Channel อันอีทนะฮะ ว่าเราจะมาทำคลิป Q and A นั่นเองนะฮะ
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว <laughs> โอเคนะ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนสุดน่ารัก
อะไรเหรอ
เออถ่ายอยู่
โอ้ my god
โอเค กลับมาที่อันเหมือนเดิมนะฮะ มาคุณผู้ชม คือ คือจริงๆแล้วอ่ะ สาเหตุที่ทำคลิป Q and A ในวันนี้มันมีอยู่นะเว้ย ก็คือเขาเรียกแหละ มันครบรอบ สอง ปีพอดีที่อันแบบตั้งใจเปิดช่องนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วอ่ะ อันทำ Channel อ่ะ คือทำแบบทำเล่นๆนะ ตั้งแต่มอต้นแล้ว คือทำเล่นๆ ปีแบบเดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่งอะไรเงี้ย เล่นๆ คือเล่นเล่นจริงๆ แต่คือแบบเริ่ม เริ่มที่อยากคิดที่จะมาทำเมื่อตอนขึ้นปีหนึ่งก็คือเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะ จนถึงบัดนี้นะฮะ แน่นอนฮะ
ทำไมเหรอ
<laughs> ก็ยังไม่ได้เต็มที่เหมือนเดิม ก็ขี้เกียจอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าโอเคนะไอ้เหี้ยคนแบบบางคนแบบเหมือนเหมือนกูอะกูกูสมัครแบบ
เออ
อุ้ยต้องต้องพูดเพราะๆหรือเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่องกูเอง
เออกูกูกูสมัครอ่ะเออแบบว่าเออกูว่าจะเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์บ้างแหละอุ้ยสมัยแล้วอู้ตอนตอนเด็กๆแล้วเด็กๆแล้ว
อืม
สมัยมสามมั้งแล้วก็แบบว่าเออก็ก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นแหละขี้เกียจว่ะ
โอเค วันนี้นะฮะ อันก็เลยเปิดแบบ คือมันครบรอบพอดี มันครบรอบวันที่หนึ่งเมษายนนะ วัน April Fool Day ด้วย เออ
อืม
คลิปนี้นี่จะไม่มีวันแบบ <laughs> ไม่มีวันแบบลงคลิป April Fool Day แน่นอน เพราะว่าเราจะลงคลิปครบรอบกันทุกปีนะ <laughs> โอเค
ทำไมต้องมาครบรอบตอนหนึ่งเมษาคะมันเป็นวันตอแหลนะคะ
กูไม่รู้ วันนั้นแบบ อุ๊ย อยากลงคลิปแรก ไอ้สัตว์หนึ่งเมษาใกล้นะ เออ วันนี้นะฮะ เราแบบมีคนถามมาอย่างมากมายนะฮะ เออ โอเค คำถามแรกมาเลยครับ
ชื่ออันไอ พี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด
คือถ้าเป็นตอนนี้นะ ในช่องของอันนะ ตอนเนี้ยมันมีอยู่ สี่ เกมใช่ไหม มันจะมี Epic Treasure อ่า Ultimate Legend แล้วก็ One Piece Bounty Run แล้วก็อะไรวะ Pokemon Unite นะฮะ เอาจริงๆ ถ้าณเวลานี้นะ อันชอบ One Piece Bounty Run ที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าอีก สาม เกมอันไม่ชอบนะ คือชอบเหมือนกัน แต่ถ้าแบบเรียงลำดับแบบเล่นบ่อยสุดอ่ะ ก็น่าจะเป็น One Piece Bounty Run นะฮะ ถึงแม้ว่า <laughs> จะไม่เก่งก็ตาม หรือว่าจะตายบ่อยๆก็ตามในการอัดไลฟ์ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ โอเค
อ้าว
คำถามต่อไปครับ
แล้วไม่ได้เล่น อาร์ โอ วี ด้วยเหรอ
เล่น เล่นแต่แบบมันไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะ
อืม
เออ
และอลิสติ่งเขียวด้วย ไม่เขียว
กูเล่นเป็นแต่ support
มาค่ะ
ครับผม
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับชอบพี่เสียงพี่มากเลยสบายหู
อุ้ย อุ้ย ชอบเสียงอันเนาะ ขอบคุณมากเลย คุณไม่รู้ซะแล้วว่าตอนอัดคลิปนั้น <laughs> รำคาญเสียงตัวเองมาก
ตัดหัวแล้วเปลี่ยนเสียงใหม่แล้วค่อยเอาหัวกลับมา
จริงแบบมันแบบมึงเคยอัดแบบเสียงตัวเองไหมแบบอ่ะร้องเพลงตัวเองก็ได้แม่งเสียงมันจะไม่เหมือนที่เราได้ยินอ่ะเออ
อืม จริงจริง
มันจะแบบแหลมหรือมันจะมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะเออโอเคก็ขอบคุณมากๆนะที่ชอบเสียงของอั๋นนะฮะส่วน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ดูแล้วง่วงนอน เขาพูดให้มันซอฟๆแม่
เออขอบคุณมาก โอเคแล้วก็อายุของอั๋นฮะปีนี้ครบรอบยี่สิบเอ็ดปีพอดีเฮ
วิววิววิวอีกกี่เดือนวะ
้ อีกกี่เดือนอะวันที่สามกันยาอีกไม่รู้อะเออ
นับนับเองเลยนะ
เออนับเองนะนับเองนะต่อไปเลยครับ
พี่อายุเท่าไหร่ชื่ออะไรวะ
เออขอบคุณมากที่ถามชื่อนะฮะ
<laughs>
พี่อายุยี่สิบเอ็ดฮะพี่ชื่ออั๋นนะฮะโอเคคำถามต่อไปครับผม
เนาะอาจจะเป็นสัญญานามก็ได้จริงๆ
อ่า
อืมเขาแบบอยากรู้ชื่อจริงมึงหรือเปล่า
โอ้ยอย่ารู้เลยชื่อรู้ชื่ออั๋นก็พอแล้ว
ณัฐพงษ์ชัยชาตรี ได้ค่ะ
ครับผม
พี่เรียนจบหรือยังครับ
จบชั้นอะไรวะ <laughs> ถ้าจบมัธยมนี่คือพี่จบแล้วนะพี่ตอนนี้พี่อยู่ปีสามนะฮะเรียนอยู่มชนะฮะถ้าสมมุติแบบอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะนะฮะ
แล้ว จบชีวิตฉันให้เธอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จบ คำถามต่อไปครับผม
พี่เล่นเกมแนวไหน
อืม
อืม
ถ้าถามเอาจริงๆนะอันน่ะเล่นในทุกแนวนั่นแหละเออจริงๆเล่นทุกแนวไม่ว่าจะเป็น โมบ้า หรือว่าจะเป็นแบบ อาร์ พี จี แบบยิงปืนอันก็เล่นนะ
อืม
แบบหรือว่าจะเป็น Minecraft แบบสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรเงี้ยอันเล่นหมดเลยเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์เงี้ยอันเล่นหมดเลยแต่มันจะเขาเรียกแหละมันแล้วแต่จังหวะจังหวะนั้นแบบ อาร์ โอ วี อย่างเช่นใช่ไหม อาร์ โอ วี ฮิตอะไรก็เล่น อาร์ โอวี
อืม
เล่นตามเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรก็เล่นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนเนี้ยแบบเกม อาร์ พี จี พวก Epic Treasure หรือว่า อ่า Ultimate Legend มันกำลังฮิตใช่ไหมในช่องอันนะตอนนี้อันก็กำลังติดอะไรพวกนี้อยู่นะ <laughs> เออแต่โดยรวมๆแล้วอันก็ชอบทุกแนวเท่าๆกันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนั่นเอง
อืมอืม ว้าว
อืม คำถามต่อไป
มีแฟนยังอ่ะ ถามมาสองคนเลยเนี่ยพี่มีแฟนยังวะจะจีบใช่ไหมจะจีบก็บอกไม่ต้องมาถาม
เออจะจีบพี่เหรอ เออ
อืม
จีบพี่เหรอมาเลย <laughs> พร้อมยัง <laughs> เออก็
หัวเราะหัวเราะ ปัด Tinder Tinder ยังเคืองอ่ะ <laughs> อืม
เออ โอ้มึงเล่าให้ฟังนะฮะคุณผู้ชมฟังด้วยนะฮะคือ
แหละ
ทุกครั้งเลยนะที่แบบเป็นเทศกาลอ่ะพวกแบบ สงกรานต์เนี่ยสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยหรือว่าแบบปีใหม่ที่ผ่านมาสงกรานต์เอ้ยไม่ใช่สงกรานต์เลยนะลอยกระทงอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงแบบกำลังจะแบบช่วงแบบระหว่างใกล้จะถึงเทศกาลอะไรพวกเนี้ยแม่งกูปัด Tinder นะแบบปัดแบบเต็ม max ทุกวันอ่ะไม่ได้สมัครโปรนะฮะเออกูปัดเต็ม
อืม
max ทุกวันเลยไม่เคยมีเลย
ไม่เคย
แต่ ไม่เคย
จะมี
โอเคก็แต่แต่จีบได้นะเออทักมาได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อั๋นเรื่องมากไงจริงๆมีคนจีบ
เออให้มันมีก่อนเออ
โอเคคำถามต่อไป
passion ของพี่อะไรก็ไม่รู้อ๋อ
passion ในการใช้ชีวิตนะฮะ passion ในการใช้ชีวิตจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ สำหรับอันนะมันมันไม่ได้ตายตัวเออชีวิตเราชีวิตหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถแบบมีแค่ passion เดียวแล้วก็ใช้ชีวิตได้ถูกไหม
อืม
เอออย่างเช่นถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นแบบเออเราแบบอยากจะแบบได้เกรดเยอะๆอะไรเงี้ยก็มี passion ในการเรียนถึงแม้มันจะ <laughs> ออกมาแล้วเงอช่วงเนี้ยอาจอยากจะทำ YouTube ให้มันแบบปังๆใช่ไหมอันก็แบบมี passion ในการทำนะเออมันคือความอยากอะมันแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันอะอนาคตอาจจะอยากจะมีบ้านก็เลยแบบโอเคมี passion ในการเก็บตังค์เอออาจจะเป็นได้ถูกไหม เออก็ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็คือคำถาม ทั้งหมดใช่ไหมหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้ว
เฮ้
วิววิววิว
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Q and A ครบรอบสองปีอันอีจริงๆเราถ่ายคลิปนึงแล้วนะฮะแต่คือเสียงไม่โอเคนะฮะก็เลยโอเคให้เรามาถ่ายในอันนี้แล้วกันนะโอเค
ว้าวว้าวว้าว
ก็ทิ้งท้ายนะสำหรับคุณผู้ชมคืออันเชื่อมั่นมากๆว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนที่มาดูอ่ะมันเป็นผู้ติดตามใหม่จริงๆเพราะว่าเพิ่งเพิ่งมีคนเริ่มแบบเริ่มให้ความสนใจกับอันเนาะอันก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับผู้ติดตามเก่าก็ขอบคุณมากๆที่อยู่กันมานานมากคือมึงมึงอันนี้กูจะเล่าให้ฟังว่าล่าสุดตอนเช้าอ่ะมีคนทักกูมาด้วยนะ
อะไรวะ
สวัสดีครับพี่นัท เอฟ ซี พี่นัทครับตามมาแล้วสองปี
ว้าว
นานมาก คืออาจจะบอกว่า ตั้งอ่าเมื่อก่อนอ่ะอันเคยใช้ชื่ออันว่านัท
นัด
ใช่เพราะว่ามันย่อมาจากชื่อจริงของอันคือชื่อจริงอันณัฐพงศ์นะฮะแล้วชื่อเล่นว่าเออชื่อนัทดิชื่อนัทละกันอะไรเงี้ยชื่ออันมันรู้สึกแบบจำแบบมันไม่ค่อยสอดคล้องอ่ะก็ชอบชื่อนัทมากกว่าแต่หลังไปหลังมาเออชื่ออันก็ได้วะอันอีทนะตอนแรกจะทำช่องเกี่ยวกับช่องกินด้วยนะแม่งเอ้ย
อืม
<laughs> หล่นมาที่ช่องเกมได้ไงไม่รู้ เออนั่นแหละมันอยู่ที่ความชอบใช่ใช่ใช่มันอยู่ที่ความชอบโอเคก็ขอบคุณมากๆนะคนดูใหม่คนดูเก่าหรือว่าจะเป็นคนดูที่กำลังมาดูคลิปนี้นะขอบคุณมากๆเราจะจับมือจูงมือกันนะฮะ
คนมันชอบไง วิว เราจะทำ
ขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะหวังว่าคุณผู้ชมจะอยู่กับอั๋นไปนานๆนะฮะแล้วอั๋นก็จะทำตั้งใจทำคือจะตั้งใจทำมากยิ่งขึ้นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย มันจะอยู่ตรงเนี้ย เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
มึงก็
เด็ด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 
ลอง ลองลองกดสักเทคนึงดูก่อน
มึงพูดดิก็กูกดแล้วเนี่ย
เอากดเหรอ
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อันอี
เย้